ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับจากข้อคำถามนะครับของท่านผู้ชมทางบ้านนะมีข้อสงสัยเข้ามา หลังจากประกอบ Battery Pack แล้วนะครับ แล้วก็มีการใช้งานนะปรากฏว่าแรงดันในแต่ละเซลล์นั้นมีแรงดันแตกต่างกันนะครับ ใน Battery Pack ทั้งๆที่มีการติดตั้งBMS แล้วนะก็เลยอยากรู้อยากทราบว่า ถ้าหากต้องการให้แรงดันเท่ากันหรือใกล้เคียงกันในแต่ละเซลล์นะครับ จะต้องทำยังไง จะต้องหาวงจรอะไรมาช่วยแก้ไขปัญหานี้นะครับนะนั่นก็คือในส่วนของเจ้าตัว Active Balance นะครับจะช่วยได้เยอะเลย ในเรื่องของการที่จะช่วยให้แรงดันในแต่ละเซลล์นั้นมีค่าเท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ แก้ไขได้ด้วยการติดตั้ง Active Balance เพิ่มเข้าไปนะครับ